นี่ไม่มีคานเลยมีแค่
จ้ะ
ช่องแบ่งกลางห้องเอง
มีช่วงแบ่งกลางห้องเองชอบไหมพี่ปอนเวลาพอเราสร้างเสร็จแล้วอะ
ก็ได้ครับชอบตรงที่มันแบบเป็นลายไม้ไม่ต้องทาสีไม่ต้องอะไรเงี้ย
อ่า
มันสะดวกดี
โอเคสวยเนาะ
แล้วก็การติดตั้งก็ง่าย
การติดตั้งด้วย
พื้นขึ้นแบบอะไรเงี้ย
อย่างนี้
ว่าจะอีกยังไงก็เลยโอ๊ยก็ทำแล้วมันก็เอานี่
แล้วจะติดบัวก็ยังไม่เสร็จ <laughs> ยังไม่เสร็จเท่าไหร่
อ๋อ อ่าฮะ
เนี่ยดูประตูพ่อทำหมดเลยถ้าคนทั่วไปจะละเอียดน้อยมาก
ก็มีนี่ก็เป็นสามห้อง หนึ่งสองสาม
อ๋ออ่าฮะ
ช่างประตู
อือฮึโอเคก็คือว่า
มีห้องน้ำสองห้อง
สรุปก็คือเดี๋ยวให้กล้องเขาแพนไปรอบๆเนี่ยก็คือพื้นที่ตรงนี้มันอยู่น่าจะประมาณล็อกนี้เท่าไหร่คะพี่4 เมตรไหม
3 เมตร 50ครั้งนี้
3 เมตร 50แล้วในแต่ละช่องอ่ะ
ยาวประมาณ
เกียรติ4 เมตรครั้งนี้4 เมตร
ช่องละ 4 เมตร4 เมตร
ประมาณ 12 เมตร
12 เมตร
12 คูณ3 เมตร 50
เราก็ตัดไฟอีก
แล้ว ดาดฟ้าอีกแต่รู้สึกว่าหลังคามันเป็นแผ่นต่อใช่ไหมพี่
สี่
ใช่
เออ
เออ
ยาว
9 คูณ 5ที่หนูสั่งให้นะ
ใช่
มันลงกันตรงนี้พอดีเลย
จะลง
ใช่หลังคาเป็นแผ่นต่อนั่นหมายความว่าปื๊ดมาตรงนี้มันจนถึงตรงเนี้ย
เออ
อันนี้คือตรงรอยต่อใช่ไหมคะ
เออหนูก็สั่งให้ครับว่าพ่อจะเอา
ตอนแรกพ่อจะไม่รู้เพราะว่า
ไป
เออ
กะตัดครึ่ง
ใส่
ดีก็พอดีมาคงไอ้นี่พอดีเลยตรงคานพอดีเลยเนี่ยรอยต่อคานพอดี
อืมอืม น่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือตรงรอยต่อแผ่น
ใช่
เนื่องจากว่าที่นี่หน้างานจะต้องใช้หลังคายาวอยู่ที่ประมาณ12เมตรดังนั้นก็คือต้องเป็นแผ่นต่อ
ใช่ใช่ต่อ
อืม
9 คูณ 5 หนูจัดให้
9คูณ 5 พ่อนี่เป๊ะมากเรื่องข้อมูล <laughs> ก็หลังคาก็คืออันนี้จะเป็นตัวลายฝ้า
อะไรนี่
ครับก็เลยกะ
ฝ้าเป็นลายไม้
ไหนๆก็ลายเดียวกันก็ให้เหมือนกันทั้งบ้านไปเลย
ที่ว่าเพิ่มอีก
อ่า
เออ
50ตรงนะเออ
50 บาท จะบอกว่าเข้ามาไม่เหมือนเป็นบ้านไทยเหมือนเป็นสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆสวย เออใครเป็นคนออก
ตอนไหนๆก็ลายไม้ก็จะไม้ไปเลยไงมันจะได้เหมือนกัน
อ้าวพี่แต่หญิงมีความรู้สึกว่าลายไม้ตอนแรกนึกว่าจะเป็นออกแบบไทยๆจ๋าๆนะแต่ว่าเออทำไมดูออกแนวแบบ
ทีเดียว สวยดี เออ
เออสวยญี่ปุ่นเลยอะ
ก็แอบตัดขาวอันนี้ก็เข้ากันดีเหมือนกัน
อ๋อ เออค่ะอือฮึแล้วผนังก็คือจะเป็นแนวตั้งแบบนี้
เออเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าโอเคที่นี่มีกี่ห้องคะพี่
สามห้องครับ
สามห้องนอน
สามใช่สามห้องนอนก็ห้องก็เป็นธรรมดาเหมือนกันห้อง
อ๋อห้องก็เรียงไป
ใช่ เรียงไป
อ่า
ง่ายๆทรงบ้านก็แบบง่ายๆอะไรเงี้ย
ห้องก็เรียงไป อืมอือฮึ
ก็มีห้องน้ำสองห้องตรงนี้ใช่
ชมห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
เออตอนแรกยังไม่มีอย่างนี้นะ
จ้ะ อ๋อ
เขาว่ามันอย่างไงก็เอางี้มาทำต่อ
อ่า อ๋อเอานี่มาทำนั่น ดูห้องน้ำซะก่อน
อืม
อ่า
ลกๆหน่อย
พ่อทำเองหมดตั้งโค้ตั้งอะไรหมด
นั่น อ่าโอเค ติดบานกระทุ้งขออนุญาตนะคะ โอเคห้องน้ำใช้ผนังลายไม้ปิงปองแล้ว
ใช่นี่
อืม
ก็ใช้ฉากอันนี้กั้น
ใช่ครับ
เห็นไหมเจาะแขวนตัว เครื่องทำน้ำอุ่นเนาะแขวนอันนี้ได้ติดบานกระทุ้งอีก
อืม
ครับได้ครับว่าเจาะปกติเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ง่ายง่ายกว่าปูนไง
แล้วก็ทาง พ่อก็ติดตัวกระเบื้องขึ้นมาเนาะเป็นเขิบ
ใช่ครับ
เออ
ขึ้นมาแบบนี้กัน
แล้วก็ยิง PU กันน้ำ
อืมอืออ๋อโอเคเลยอะ
พียูมันแน่นดิ
แน่นเลยดูดิ อ๋อมันยืดหยุ่นด้วยแล้วมันก็แน่นทำความสะอาดได้เออ น่ะเห็นไหม
ดูประตู
ห้องน้ำมีสองห้องน้ำสามห้องนอนอ่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งเหมือนกัน
แต่ว่าจะทำชั้นเดียวก็ไกลเลย
อืม
พื้นที่ข้างล่างใช้อะไรไม่ได้ไงบ้านมันเหมือนบ้านในเมืองมันแคบนะพื้นที่มันจำกัด
อืม
ก็เลยอย่างนี้ก็จอดรถได้สามคันสบายๆเลย
พี่ อ๋อ
ข้างล่าง
ด้านล่างจอดรถได้
ทำเองหมดประตูก็ไม่ไว้ใจคนนอกเนี่ยเป๊ะ
สามคันสี่คันได้เลย
<laughs> ไม่ต้องห่วง
พ่อบอกว่าไม่ไว้ใจใครทำเองแล้วทำได้ด้วยนะ
ใช่ทำเอง
<laughs> แล้วก็พี่ปอนพี่
ก็มีแค่งานกระเบื้องที่แบบให้ช่างรับเหมามา
อ๋อ งานกระเบื้องให้ช่างข้างนอกมาปูเอาเนาะอืม
ไม่ได้เก็บงาน
อ๋ออือหือ
ตอนแรกมันมาใหม่ๆมานี่มันยังไม่นั่น <laughs> ยังไม่
กระเบื้องกับงานปิเนียมอะไรเงี้ย
เออ
ช่างไฟก็เพื่อนพ่อเหมือนกันก็เอามาทำ
อือหือ
นะดูห้องงาน
คือหาช่างแถวนี้
อ้าว
ดูประตูดูประตู
โชว์ได้ไหมเล่าห้องนอนอ่ะ
ดูได้
เอาดูได้เอาโอเค
บอก
รกกว่าห้อง
ดูรายละเอียดประตูข้างๆเข้าไป
เกิน
เอาดูซิดูซิอ่ะพี่ช่างเข้าไป อืม
นี่ห้องลูกชาย
รกหน่อย
ขออนุญาตนะคะอ๋อก็โอเคนะ
ก็ปกติก็คือลายเดียวกันหมดเลยทั้งหลัง
เออนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมเอาหลังคามาวางปุ๊บมันเป็นฝ้าในตัวเลยเห็นไหมคะยาวตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงหัวตรงปลายตรงนู้นเลยประมาณ3เมตรกว่าๆเกือบ 4เมตร
อันนี้ให้เขายิงไม่เรียบร้อย
เออพ่อ
ยิง
โอเคเลยนะใช้ได้เลยสวย
ต้องยิงอีกละเอียดกว่านี้
อ๋อต้องยิงละเอียดอีก
แล้วพ่อยิงก็ละเอียดกว่านี้ไอ้พวกนั้นมันก็เด็ก
อือฮึ
เด็ก
อ่าฮะค่ะ
อ่ะดูห้องของ
อ้าวห้องที่สอง
4เมตรหมดเลยเพราะงั้น
ตีเมตรหมดจ้ะ ชอบเนี่ยเห็นไหมหนึ่งตีไปว่าสองห้องโถงนะคะพี่ปอน
ใช่
สามห้องนอนสองห้องโถงสองห้องน้ำ แล้วอันนี้คือเหมือนตีไปเป็นชั้นที่สองเนาะ
ชั้นสองแล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านใช้งานอะไรเงี้ยตากผ้าได้ใช่ตากผ้าได้
เออ หน้าบ้าน ตากผ้าได้อีกแล้วเห็น ข้างบนก็เป็น
ดาดฟ้า
ดาดฟ้าอ่าโอเค
นี่ก็พอได้แบบนั่งเล่นได้ตากผ้าได้เงี้ย ก็โอเคใช้พื้นที่แบบ ให้มันมีประโยชน์ที่สุด
จริงๆพื้นที่ใช้สอยได้เยอะมากเลยนะอ๋อขึ้นไปข้างบนได้ใช่ไหมคะตอนนี้
ได้แต่มันอาจจะร้อนหน่อย
ได้
จะร้อนหน่อยอ่ะ
ขึ้นได้
ปลูกผ้าปลูกอะไรเอาไม้มาวางไงปลูกผักมาวางไง
ไปดูสิ อ๋อ เอาใส่ลง